สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ เหมือนเดิมครับชาวราศีกันย์ชี้โชคนะครับวันที่30ธันวาคมนี้นะครับ มีโอกาสกันหรือเปล่าแล้วก็มีเงินใช้สอยในช่วงของปลายปีนี้ไหมนะเที่ยวกันปีใหม่ไหมนะครับสำหรับ นักเสี่ยงโชคนะมาดูตำแหน่งกันก่อนนะครับว่าตรงกับวันพุธวันที่30นะครับตำแหน่งดวงดาวที่เห็นอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับของวันที่30ชาวราศีกันย์นะครับโดยภาพรวมเนี่ยถือว่า ค่อนข้างที่จะพลิกกลับไปที่ทางที่ดีขึ้นนะครับของชาวราศีกันย์เลยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ย ดาวที่กำลังเกิดขึ้นก็คือดาวพุธที่จะโคจรอยู่ในภพของพุธภพราศีมังกร มันเป็นการริเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งโปรเจกต์งานอะไรที่มันจะเกิดขึ้น ลงทุนด้านลงทุนอะไรก็แล้วแต่หรือได้งานได้จ็อบหรืออะไรสักอย่างนะครับเป็นการเริ่มในที่นี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ 1 1 1 นี่แล้วก็ เราสังเกตนะครับว่าดาวที่กำลังสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่นะครับก็คือ ดาวพุธที่กำลังโคจรไปสู่ราศีมังกรการที่เผชิญในการเริ่มงานอะไรใหม่ๆในชีวิตเข้ามานะฮะยกตัวอย่างว่านะว่า ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ผ่านมาได้รถใหม่อาจจะมีเกณฑ์ ไปเที่ยวพักผ่อนนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับดาวเสาร์นะฮะตัวใหม่งานใหม่ๆอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นนะครับธุรกิจใหม่ๆที่กำลังจะทำหรือขยับขยายในความหมายนะฮะชาวราศีกันย์ มาดูนะครับว่าโชคลาภยังมีโอกาสบ้างไหมนะเราเห็นแล้วนะครับว่าดาวที่สัมพันธ์ที่ดีหรือโอกาสมีโชคก็ยังเห็นก็คือดาวจันทร์ดาวจันทร์ก็คือเพ็ญอยู่ในราศีเมถุนของตัว บ้านดาวพุธนะครับ แล้ว วันที่30ยังไงซะอีก 2-3 วันนี้ดาวจันทร์ก็ต้องโคจรไปพบลาภะเขานะฮะปลายปีนี้ด้วยนะฮะ ก็เป็นข่าวดีอะไรสักอย่างนะครับชาวราศีกันย์นะฮะ หนึ่งลาภะก็หมายถึงด้านลาภ หรืออะไรบางอย่างที่ตัวชะตากำลังแฮปปี้ ช่วงนั้นนะครับชาวราศีกันย์อันนี้แหละยังเห็นผลได้แน่นอนนะครับ ถ้าผมมองตรงนี้นะฮะ มันจะมีความหมายว่าสังเกตดีๆนะครับว่า ดาว ที่อยู่ที่มีเกณฑ์ที่เริ่มเนี่ยความหมายได้มีดาวอังคารที่เข้ามาสัมพันธ์กับภพมรณะนะ บางท่านอาจจะมีการ พักผ่อนค้างแรมตั้งโปรแกรมอะไรสักอย่างอันนี้เป็นต้นนะอันนี้ความหมายของที่อยู่แล้วก็ดาวที่สัมพันธ์กับอังคารนะครับแล้วมีจันทร์เพ็ญ ของตัวชะตา มาดูภาพตำแหน่งดวงดาวที่มีคุณภาพของเขาก่อนนะครับว่ามีความหมายค่อนข้างอะไรดีๆนะครับ อันดับแรก ดาวจันทร์แน่นอนเพราะว่าดาวจันทร์ที่กำลังเพ็ญอยู่นะครับสัมพันธ์กับภพงานการหรือจะเข้าสู่ภพลาภะ แล้วดาว จันทร์ก็เป็นดาวลาภะด้วยนะฮะที่อยู่ในภพการงานของตัวชาวตากก็จะมีเกณฑ์ความสำเร็จอะไรบางอย่างที่การพูดคุยหรือเจรจาอะไรตกลงกันนี่แหละธุรกิจงานการแล้วเกิดรับผลนะอันนี้ความหมายเลย ก็โอกาสด้านเสี่ยงโชคก็ยังเห็นด้วยเช่นกันนะฮะบางทีบางท่านโชคกับธุรกิจและงานการนะครับ มาอีกหนึ่งจุดนะครับ ดาวที่ อยู่ยังไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพลาภะแต่ดาวลาภะอยู่ในบ้านดาวพุธนะครับแล้วก็วันนั้นตรงกับวันพุธก็จะเจอทั้งดาวอาทิตย์ดาวเกตนะครับ แล้วจะเคลื่อนย้ายอีก วันนี้รอบดึกนะก็เจอทั้งดาวเสาร์ดาวพฤหัสนะครับนั้น ดาวสี่ดวงนี้จะต้องมีความหมายต่อของวันนั้นคือวันพุธ นะครับชาวราศีกันย์ของท่าน นั้น ชาวราศีกันย์เนี่ยจะต้อง เลือกดาวดวงใดดวงหนึ่งมาก่อนนะครับก็คือจันทร์เพ็ญให้ดาวจันทร์เป็นดาวลาภะของเขาก่อนแล้วหนึ่งตำแหน่งนะครับหนึ่งตำแหน่ง สัมพันธ์กับดาวอะไรบ้างนะครับ สองก็ต้องไปเจอกับรอบๆของดวงดาวเขานะฮะของวันพุธและดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ด้วยนะครับ2อะไรดี29 27 25อันนี้จุดก็เป็นจุดหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมชุดตรีโกณของเขานะครับคือ8 5 7ชุดของเขาก็ดาวกำลัง จะเกิดกันช่วงนี้ใกล้กันและก็เกิดห่างกันไม่มากนะครับ สำหรับชาวราศีกันย์นะนั้น เรายืนเมนไว้ก่อนว่าเป็นดาวจันทร์ไว้ก่อนอาจจะเป็น29ก็ได้นะครับ ที่กำลังสัมพันธ์เล็งกันมาใช่ไหม เล็งในที่นี้เนี่ย จะสนิทหรือไม่สนิทมากก็จะสัมพันธ์ทั้งดาวสี่ดวงรอบๆของเขานี่แหละ นะครับก็จะคุณจะไปสัมพันธ์แบบว่าการบวกเลข เป็นเลขชุดของเขาก็ได้ว่าจะเป็น2 2อะไรดีนะฮะ9 9 2 4 9 4 2อะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็น219หรือว่า2 2 4 7เนี่ยจะไปอยู่ช่วงระยะนี้นะฮะ เพียงแต่ว่าผมก็แนะนำว่า ดาวจันทร์นะฮะก็คือเพนแล้วก็รองลงมาอาจจะเป็นดาวพุธถูกต้องไหมครับเพราะว่าเขาอยู่บ้านดาวพุธนะฮะ ที่ดาวเขาเล็งนะฮะ ฟากนู้นก็จะเป็นมีแสงจันทร์เพ็ญอยู่แล้วนะฮะถ้าเรามาอยู่ฟากเรามองจากฟากนี้แสงก็ต้องไปกระทบ หลายๆดวง ฟากนี้เหมือนกันนั่นแหละครับผมนะฮะ แต่ถึงผมมองดูดีๆนะครับว่า มีดาวเกตเนี่ยอยู่ที่อยู่นะฮะที่อยู่เนี่ยมันเป็นความหมายว่า บางท่านอาจจะแบบทำบุญนะฮะหรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำบุญบ้านหรืออะไรอย่างนี้นะฮะอิทธิพลดาวเกต หรือได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะเข้ามาในเคหสถานนะครับของดีหรือของบูชาอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะครับ สัมพันธ์ตำแหน่งนี้นะครับ อ่ะก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับชาวราศีกันย์นะครับจับ จุดนะครับของดวงดาวที่ไปเชื่อมโยงกันนะครับก็ขอให้มีโชคลาภนะครับชาวราศีกันย์นะครับผมปัจจัยนี้ผมยังมองว่าโอเคอยู่เพราะว่าดาวจันทร์ก็จะเป็นลาภะเจ้าเรือนเกษตรด้วยนะครับ ของชาวราศีกันย์ช่วงนั้นก็ยิ่งแบบโอเคชัดเจนดีนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ